สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอง KIPOK พากย์มังกีเฮ้ยพากย์มังงะวันนี้นี่คือเป็นรายการใหม่ของกับผมเองนะฮะรายการนี้ก็คือรายการ นักพากย์ขี้เกียจพากย์นั่นเอง <laughs> คือรายการนี้ผมก็จะทำเป็นแบบว่า เล่นเกมคลายเครียด ละทิ้งจากการพากย์มานั่งติดเกมกันนะฮะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเนื่องจากที่บ้านเด็กเยอะมาก เด็กอย่างเยอะเลยวิ่งอยู่ที่เล่นบ้านผมเนี่ยผมอยู่ในห้องคนเดียว แต่งั้นไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลา Let's go เจอกันในเกมนะครับ โอเคเดี๋ยวซิว่าเกมนี้ผมจะได้เป็นอะไร <coughs>
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
ล่วงรู้ทุกอย่าง ว่าคุณคือผู้ทำนายตรวจสอบฝ่ายตรงของคนอื่นหาตัวแฝง เฮียตัวสอบว่ะ โอเค เป็น skill ที่เท่มากเลยอะ แต่กูจะรู้ว่าเท่ ไปไหนเนี่ย
รีบติดตามลูกธนูสีแดงไปทำภารกิจด่วนไม่อย่างนั้นยานอวกาศจะระเบิด
กำลังไปกำลังไป ทำไมยังนิ่งกันจังเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ ไหนไปสิมา อะไรอะพวก
ตัวนั้นกัน นี่ คนตาย ใครฆ่า
อะไรกันกู เออ ฉันไม่เห็นคนฆ่า ฉันไม่เห็นคนฆ่า
กูนี่แหละเขาตายแล้วไง
มีหมอผีใช่นะ มีหมอผี ระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าที่ใครเป็นอะไรบ้าง ต้องรอ จับตัวฆาตกรได้ละ <laughs> ที่มันมีหมอผีอ่ะดูดิ แฟกแบ็กหมอผีฮันเตอร์ไว้ใจผู้ทำนายลูกเรือ เนี่ย หมอผี <coughs> หมอผีกับไอ้แฟกแบ็กนี่คือ เอาออกให้ได้ก่อน ฆ่ามันหมดเลยสินะ โอเคเหมือนจะฆ่ากันหมด สีชมพูหรือเปล่า ก็ไม่กดเลย เองก็ไม่กด สีชมพูสีชมพูสีชมพู ราชินีเมาเย็ดเค
โรสี ดู
มาวะ หัวชมพูฝั่งนี้ เรียบร้อยมีคนแตกโดนแบบแฟกฆ่าแล้วมั้งเฮีย มึงโหวตเองไหม ไม่ สีชมพู ขอร้องนะ รีบโหวตเถอะ มึงจะข้ามกันทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยที่ทำไมเกมนี้มันยาวนานจังเลย เกมนี้ไม่ใช่ยาวนานจริงๆจะกดไอ้เหี้ยไหนใช่ไหมรอบนี้เชื่อกูเหอะ ใครมาดูกล้องดูกล้องตลอดเวลาเลย ใครจะฝั่งนี้แทน จุดนี้ สีฟ้า สีแดงตรงนี้ สีฟ้าออกแล้วสีฟ้าออก สีฟ้าข้างล่างแล้ว สีฟ้าอยู่ข้างบนสีแดงเดินขึ้นมาคนที่ ไปแล้ว สีม่วงเดินขึ้นมา จากฝั่งด้านล่างสีแดงเดินขึ้นไปห้องกลาง เฮ้ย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  ตรวจสอบอยู่นะที่สีม่วงขึ้นไป นี่คือสีจาง สีจาง ประกาศ จอมประกาศ สีน้ำเงินเป็นจอมประกาศ จบโอ้
อ้าว สีม่วงตาย
สีม่วงตายฮะ
ไอ้แม่กูบอกแล้วให้โหวต ตายเลย
บอกแล้วโหวตสีชมพู
ภารกิจสำเร็จ
โหวตชมพูบอกแล้วทำไมไม่ โหวตล่ะ
เออทำไมไม่โหวตล่ะ
ไม่มีหูเหรอ
เออโหวตชมพูทำไมไม่
นักเลงนักเลง
ไป รอบสองเลยละไปเจอเกมสองกันทุกคน ทุกคนครับผมถูกกลางอาณาเขตครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ผมอยู่ในอาณาเขตของโกโจซาโตรุ <laughs> อีก10 วิอะ ใครมากลางอาณาเขตแถวนี้ <laughs> ใครจะมากลางอาณาเขตแถวนี้วะ สู้ผมจะได้เป็นตัวอะไรแล้วนะเกมนี้นะ เดี๋ยวเวลาจับแดก ผมว่าคุณคือจอมจักรขมุมทุกคนและคว้าชัยชนะ เย็ด เช็ด โอ้ กูโคตรเท่เลย กูอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย ม่วง สีม่วง สีม่วงขอกินหน่อย หุย กินซะเลยกินกระเบือทะลุเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ทุกคนอยู่ในอาณาเขตของผมเหรอ กลางอาณาเขตเหรอ <laughs> อะไรอ่ะอยู่ๆก็ ผมกลางอาณาเขตมันทุกคนนะแต่สุดที่ไหน <laughs> สีม่วงโดนคำเหมือนไปแล้ว ไม่กลางจัดเลย ใจเย็น
แต่ก็
โอ้ยเน็ตผม มันดีเกินไปอ่ะ เน็ตผมดีจัดขอโทษที โอเคเหมือนผมจะไม่หยุดผมจะไม่รอแล้วล่ะ อุ้ย ข้ามก่อนไม่รู้แต่กูข้ามก่อน
มันก็ มัน ไม่ใช่มัน
โอ้ย เอาเรื่องมารอบเนี้ย อะไรกันครับเนี่ย ข้าวกันหมดเลยเฮ้ย
Imposter? A malodorous offense to my palate.
อีบูซู ไม่ชอบเสียงวะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเปิดโหมดโปร สีส้มเห็นสีส้มจะไปแถวๆนี้ สีส้ม ขอคำเหมือบหน่อย สีส้มสวัสดี เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอยู่ห่างๆกัน8 7 6 5 4 3 2 1ว้าวดูแต่ แดกแม่งเลย เดี๋ยวเจอกูเดินทะลุ เฮ้ยกลับมาแล้ว อุ้ย ค้างมันโหลดแมปเหรอ มันจะโหลดแมปอะไรกันไม่รู้ใช่เรียกโหลดแมป ใหม่นี่ สีขาวตาย เจอศพที่ไหนล่ะครับ ฉันเจอศพสีขาวที่ห้องไฟฟ้า ฉันอยู่ที่ห้องไฟฟ้านะ เอาละเอาละดูซิว่าใครจะเป็น สคริปต์ดีกว่า แล้วก็ไม่อยากจะอะไรเลยนะเจอศพที่เขาบอกว่าเจอศพที่ห้องไฟฟ้า จะมาถามอีกเจอศพที่ไหนสีชมพูน่าจะเป็นฆาตกรในตอนนี้ โหวตหมดข้ามฮะ ไปเขมือบคนต่อดีกว่า ไม่มีใครถูกโหวตออกเพราะว่าข้ามไงล่ะ เอาละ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  ฉันจะรอเขมือบพวกแกทุกตัว จะแดกมาให้เรื่อยเลย จะหวังว่า จะเกิดการซาโบเทจนะ เยี่ยม ไม่มีใครสามารถฆ่าได้เนื่องจากคนน้อยเกินไป เราใส่เข้าไปดีกว่าอุ้ย อ้าวมันเห็นใครกดปิดแท้ แย่จัง สีเขียวตามกูมาสิ อร่อย <laughs> เลือกเลยเหลือภารกิจ5อย่างสุดท้ายแล้วนะ เดินปิดไฟเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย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 สีแดงสีแดง อย่านะอย่านะสีแดงอย่านะ สีชมพูสีน้ำตาลอยู่เอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูอย่านะอย่านะ อุ้ย แดก ทำไมมันอร่อยอย่างนี้วะ
ว้าว
เดี๋ยว
เออ
กูจะมานั่งดูพวกมึงโหวตกันใช่ไหม สีชมพู นายอร่อยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เอาพี่
โอ้ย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 ตายตายตาย เฮ้ย กินไม่ได้แหลก <laughs> แหลก กดกินไม่ได้โอ้ยเสียงเสียงเสียง1 1 3 6 4กดเสร็จแล้วนะ เราแพ้หรอ ไม่นะ เอ้ยก็กดแล้วนะ <laughs> สีเขียวกับสีน้ำตาล กดเข้าไปก่อนสินะ เสียดายพ่ายแพ้แฮะแต่ไม่เป็นไร แดกได้เยอะอยู่
เรียนไป เรียนมันเป็นการ
ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวนะ เกมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อเกมนี้น่าสนใจแฮะ เดี๋ยวบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เพื่อนผมเคยพูดในห้องเรียนอะ น่าจะเป็นเกมนี้แหละมั้ง Egg Party ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไว้ทีหลังแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาโหลดแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ โหลดไปเลยด้วยกัน <laughs> โหลดโชว์เลยกูโหลดโชว์เลยอ่ะมา โหลดโชว์เลย หมุนติว <laughs> โหลดโชว์เลยเอาเด้เอาเด้โหลดโชว์เด้เอาเด้ <laughs> เอาละเอาละเอาละเร็วๆเข้าสิ แล้วมาโหลดแล้วแล้วกันนะโอเค โอเคฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ต้องจบไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอบคุณจริงๆนะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ ทำคลิปต่อไป ยาวๆนะฮะ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคน โอ้โหสวยแฮะ รู้สึกกูอยู่นอกจอเลย บ๊ายบายไปเจอกันครับ Let's go.